สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับกับรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ครับ
เรากลับมาพบกันหนึ่งวันหลังคำพิพากษาคดีประวัติศาสตร์นะครับในที่สุดศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็มีคำพิพากษาให้ยึดทรัพย์อดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นเจ้าของหุ้นที่แท้จริงในส่วนของหุ้นชินคอร์ปอเรชั่นในระหว่างที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสองสมัยเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สี่หมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทโดยประมาณ
ครับ
แล้วก็ให้คืนทรัพย์สิน สามหมื่นสองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทโดยประมาณ เป็นคำพิพากษาซึ่งถึงที่สุดตามกฎหมายนะครับเพราะว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นเป็นระบบศาลเดียว ยกเว้นแต่เฉพาะว่าผู้ถูกกล่าวหาก็คือพันตำรวจโททักษิณ จะไปอ้างอิงข้อมูลหลักฐานใหม่
ครับ
เพื่อจะอุทธรณ์ในเวลาสามสิบวัน นี่เป็นคำพิพากษาซึ่งศาลใช้เวลายาวนานครับคุณภาสิทธิ์ครับ
สักประมาณ เจ็ด ชั่วโมงกว่าๆโดยเริ่มต้นอ่านคำพิพากษาตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดเมื่อคืนนี้ แน่นอนครับยังมีเรื่องมากมายที่วันนี้เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์จะนำเสนอเป็นประเด็นประเด็นนะครับคุณภาสิทธิ์ครับ
ครับ
ให้เห็นว่าคำพิพากษาคืออะไรและผลจากคำพิพากษาหลังจากนี้ ในแง่มุมต่างๆไปดูกันที่สื่อต่างประเทศกันก่อนนะครับก็จะเห็นมุมมองที่หลากหลายพอสมควรคุณภาสิทธิ์ครับ
ใช่ครับก็
เริ่มตั้งแต่สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ก็ได้
ใช่เมื่อวานนี้แดนริเวอร์นะครับผู้สื่อข่าวประจำประเทศไทยจากสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ทำงานหนักหน่อยนะครับเพราะว่าก็ต้องมีการรายงานการอ่านคำตัดสินของ ผู้พิพากษาศาลฎีกาตลอดทั้งวันเนี่ยนะครับแล้วก็แดนก็ได้ปรากฏตัวมีการโฟนอินนะครับแล้วก็ได้อธิบายว่ามีการรายงานสดของพันตำรวจโททักษิณผ่านทางสถานีโทรทัศน์ Voice ที วี ด้วยเพื่อตอบโต้คำพิพากษาของศาลฎีกาแล้วแดนเองก็ได้มีการแปลคำพูดของพันตำรวจโททักษิณออกมาอย่างย่อๆด้วยนะครับ
ก็ประมาณว่า อันนี้แดนเขารายงานออกไปทาง ซี เอ็น เอ็น ว่าคุณทักษิณระบุว่ารู้ผลการตัดสินอยู่แล้วว่าจะต้องออกมาอย่างนี้ แล้วก็ยังปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดแล้วก็ขอโทษภรรยากับลูกๆที่ไม่เชื่อคำเตือนที่ไม่ให้เขาเข้ามาเล่นการเมือง จนเป็นเหตุให้ถูกยึดทรัพย์สินส่วนตัวของครอบครัว แดนรายงานเนี่ยนะครับว่าพันตำรวจโททักษิณประกาศว่าเรื่องยังไม่จบแค่นี้ แล้วแดนก็ยังบอกนะครับผ่าน ซี เอ็น เอ็น ว่าพันตำรวจโททักษิณยังมีเงินอีกมากที่จะออกมาต่อสู้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรม
ครับ
ซี เอ็น เอ็น รายงานนะครับว่าแม้เวลาจะผ่านไปถึงสี่ปีแล้วแต่คนไทยยังคงแตกแยกทางความคิด
อืม
โดยเฉพาะคนในชนบทที่ยังมองว่าพันตำรวจโททักษิณเป็นนักการเมืองเพียงคนเดียวที่เห็นความสำคัญของกลุ่มรากหญ้า และก็ถูกกองทัพก่อการปฏิวัติรัฐประหารอย่างไม่เป็นธรรม ขณะที่คนในเมืองมองว่าพันตำรวจโททักษิณเป็นภัยคุกคามของสังคมไทย ผู้ประกาศข่าว ซี เอ็น เอ็น ยังกล่าวด้วยว่าข้อกล่าวหาต่างๆทั้งการเปลี่ยนกฎหมายและนโยบายต่างๆเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อธุรกิจของตนเองนั้น ดูจะเป็นเรื่องร้ายแรง แต่เขาก็ให้ความเห็นกับ ซี เอ็น เอ็น เนี่ยนะครับว่าพันตำรวจโททักษิณจะไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอน สำนักข่าว เอ พี ครับคุณภาสิทธิ์ฮะ
ก็ออกมาคาดการณ์ครับว่าหลังคำพิพากษาเนี่ยฝ่ายต่อต้านพันตำรวจโททักษิณน่าจะออกมาเฉลิมฉลองในขณะที่ฝ่ายสนับสนุนหรือว่ากลุ่มคนเสื้อแดงก็จะออกมาชุมนุมประท้วงแล้วก็ยืดเยื้อต่อไปอันนี้ก็เป็นคำวิเคราะห์จาก เอ พี
รอยเตอร์นะครับท่านผู้ชมครับสำนักข่าวรอยเตอร์อ้างนักวิเคราะห์ที่ระบุว่าคำพิพากษาเป็นคำตัดสินที่ประนีประนอมและจะทำให้ฝ่ายสนับสนุนพันตำรวจโททักษิณ เจอกับความลำบากมากขึ้น ในความพยายามที่จะปลุกเร้าความโกรธกริ้วของประชาชนและก็ลดความเสี่ยงจากเหตุรุนแรงในช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าอันนี้ทางรอยเตอร์เขาวิเคราะห์
ครับ
ว่าน่าจะลดความรุนแรงลงการปลุกเร้ามวลชนนั้นจะยากลำบากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามรอยเตอร์ก็วิเคราะห์นะครับว่าดูเหมือนจะไม่อาจหยุดยั้งกลุ่มคนเสื้อแดงจากการจัดชุมนุมใหญ่กดดันรัฐบาลให้ยุบสภาเพื่อจัดการเลือกตั้งใหม่ในสองสัปดาห์ข้างหน้า รอยเตอร์ไปอ้างนักวิเคราะห์ทางด้านเศรษฐศาสตร์จาก Standard Chartered ว่าการยึดทรัพย์บางส่วน ทำให้ตลาดนั้นเผชิญแรงกดดันน้อยลง แต่คำพิพากษาของศาลยังไม่อาจบรรเทาความไม่แน่นอนทางการเมืองที่รออยู่ข้างหน้า และคำถามว่าความแตกแยกทางสังคมอย่างลึกซึ้งของประเทศไทยนั้นก็ยังไม่มีคำตอบ มีเสียงที่รอยเตอร์เข้าไปสัมภาษณ์ผู้อำนวยการภาคพื้นเอเชียของบริษัทที่ปรึกษาความเสี่ยงทางการเมืองยูราเซียกรุ๊ป ที่ชื่อว่านายโรเบโตเฮลาลาลิม เขาบอกว่าจากเดิมที่เป็นการแตกแยกทางการเมือง ทักษิณต่อสู้กับชนชั้นสูงของกรุงเทพ แต่เวลานี้มันกำลังเลี้ยวเข้าสู่ความแตกแยกทางสังคม และจะกัดเซาะเสถียรภาพประเทศไทยในระยะยาวต่อไป นี่เป็นต่างชาติที่เขามองเข้ามา ผู้สื่อข่าว บี บี ซี ประจำประเทศไทยนะครับเขาวิเคราะห์คำพิพากษาอันนี้พยายามที่จะไปประมวลคนอื่น
ครับ
ที่เขามองเข้ามาก่อนเพราะว่าคนไทยเราเนี่ยมันก็มีความเห็นแตกต่าง
ใช่ครับ
นะฮะขัดแย้งไม่ตรงกันเห็นมุมโน้นมุมนี้แตกต่างกันเนี่ยนะครับ ลองดูว่าต่างชาติเขามองยังไง ก็เป็นผู้สื่อข่าว บี บี ซี ประจำกรุงเทพเนี่ยนะครับชื่อวาลดีนอิงแลนด์วิเคราะห์นะครับว่าการเลือกยึดทรัพย์ของพลโททักษิณบางส่วน เป็นความพยายามในการโต้แย้งข้อกล่าวหาของกลุ่มเสื้อแดงที่ระบุว่า ระบบตุลาการของไทยทั้งหมดถูกชักนำโดยกลุ่มอำมาตย์และกองทัพที่มีเจตนาจะทำลายล้างอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ แต่เขาก็ยังวิเคราะห์เนี่ยนะฮะว่าคำตัดสินที่ว่านี้กลับมีส่วนส่งผลให้กระบวนการสร้างความเป็นปีศาจ ให้กับพันตำรวจโททักษิณของรัฐบาลชุดปัจจุบันอ่อนน้ำหนักลง
ครับ
เพราะแม้กระบวนการที่ว่านี้จะพยายามชี้แจงว่าอดีตนายกมีพฤติกรรมโกงกินในการแอบซ่อนและเพิ่มพูนทรัพย์สินของตัวเองขณะเป็นนายกรัฐมนตรี แต่คำพิพากษาก็แสดงให้เห็นว่าทักษิณมีความร่ำรวยอย่างชอบธรรมมาก่อนที่เขาจะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ผู้สื่อข่าว บี บี ซี ประจำกรุงเทพยังวิเคราะห์และก็นำเสนอมุมมองออกไปว่า คำพิพากษาในครั้งนี้คงจะไม่สามารถประสานรอยแตกแยกแห่งการแบ่งขั้วที่เกิดขึ้นในประเทศไทย อันเกิดจากพันตำรวจโททักษิณได้รับความนิยมจำนวนมากจากประชาชน และการคุกคามความนิยมที่ว่านี้โดยกลุ่มชนชั้นนำทหาร รวมถึงรัฐประหาร สิบเก้า กันยายนที่ขับพันตำรวจโททักษิณออกจากตำแหน่ง ก็มีส่วนที่ทำให้ความชอบธรรมของรัฐบาลชุดปัจจุบันมีปัญหาด้วย
อืม
อันนี้เป็นมุมมองซึ่ง บทสรุปของผู้สื่อข่าว บี บี ซี เนี่ยเขาวิเคราะห์ว่า การเมืองไทย ปัญหาพื้นฐานได้ก้าวข้ามผ่านเรื่องอของทรัพย์สินของคุณทักษิณไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็คือ จากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องทรัพย์สินของคุณทักษิณแต่เป็นเรื่องของความแตกแยกของผู้คนสองฝ่าย
ครับ ใช่ครับ
ในประเทศนี้
เมื่อวานนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวบอกว่าสำนักข่าวต่างประเทศใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี หรือว่า Reuters เนี่ยเขาถือว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่ใหญ่สุดในภูมิภาคเอเชียเลยนะครับค่อนข้างจะให้ความสำคัญมากทีเดียว
ครับ ก็ดูอย่างเว็บไซต์สำนักข่าวหลักของโลกเนี่ยก็เอาข่าวนี้ไปอยู่ในหน้าหลักนะครับ
ใช่ครับ
อยู่ในหน้าแรกหรือว่าหน้าหลัก เช่นเดียวกับการเกาะติดของหลายสำนักข่าวที่เป็น
ใช่
breaking news ในหลายช่วงเวลาด้วยกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ